สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog ครับ วันนี้จะมาตอบคำถามว่าเที่ยวอย่างเดียวยังทำสวนอยู่ไหม แล้วก็ยังขายต้นบอนสีอยู่ไหม ยังทำสวนอยู่ แล้วก็ยังปลูกต้นบอนสีปลูกไม้ด่างต่างๆ เต็มสวนเลยนะฮะ ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลย ที่สำคัญตอนนี้เยอะกว่าเดิมด้วยนะฮะ ทั้งมอนสเตอร่า อ่ามอนสเตอร่าอัลโบนะฮะ มอนสเตอร่าใจแอน ทั้งตัวเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ ทั้งตัวบอนหูช้างด่างเหลือง แล้วก็บอนกระดาษด่างทุกอย่างเลย ไม้ด่างตอนนี้เต็มสวนเลยนะฮะ และที่ขาดไม่ได้ที่ทำให้ผมมีตัวตนก็คือบอนสีนี่แหละครับ นี่บอนสีก็ยังปลูกเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลย อ่าไม่ได้ทิ้งไปไหนครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวครับ แล้วมันหนาวจัดมากๆเลยทำให้บอนสีที่สวนผมเนี่ยแคะแกนต้นเล็กๆนี่ไม่โตเลย ไม่โตเลยแคะแกนนะฮะ แล้วก็พอพอมันไม่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไลตัวเล็กๆอ่ะไลมันมาเกาะกินรวมทั้งพวกเพี้ย พวกอะไรต่างๆ มันมาลุมกินเลย แล้วก็เพิ่งพ่นยาไปครับ ก็เลยทำให้ยังไม่กล้าขายต้นบอนสีที่สวนไปเลย ประกอบกับตอนนี้ที่สำคัญก็คือราคาบอนสีที่มันตกลงมากๆเลยนะฮะ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้นละร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยเนี่ยยังพอได้กำไร พอราคาตกลงมาเหลือต้นละสี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า สามต้นร้อย โอ้โห ผมนี่ไปไม่เป็นเลยนะ ไปไม่เป็นเลยก็คือว่าการค้าขายต้นไม้ที่ราคาต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยสวนผมเนี่ยขาดทุนครับ คือผมยังบริหารต้นทุนได้ไม่ดีพอ ยังขาดทุนอยู่ เพราะว่าค่าส่งเนี่ยเมื่อก่อน ยี่สิบห้า ตอนนี้ก็อัพขึ้นเป็น หกสิบเจ็ด บาท ค่ากล่องอีกประมาณสัก สามสิบ รวมต้นทุนแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่ง กล่องนะฮะ หนึ่งร้อย บาท การขายต่ำกว่า หนึ่งร้อย เนี่ยขาดทุน คือขาดทุนเลยนะฮะ มันก็เลยเออไม่คุ้มกับการขายของออนไลน์ คือเราไม่ได้กำไรนะครับ การที่เราทำกิจการค้าขายแล้วขาดทุนเนี่ย เราก็ไม่อยากทำต่อ คือมันขาดทุนนะนะฮะ ก็เลยคิดว่า เออ ในเมื่อต้นมันเล็ก อ่ะ แล้วก็ไม่ได้ผ่าหัวบอนสีเลย แล้วก็โดนเพี้ยลงนะฮะ อย่างหนักเลย ทำให้ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ขายมาหลายเดือนแล้วล่ะนะฮะ หลายเดือนแล้วล่ะ คือราคาบอนสีที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทเนี่ยมันเหมาะกับการขายหน้าร้าน คือมาที่สวนมาที่ร้านแล้วก็ซื้อใส่ถุงกลับ อ่ะ มันไม่เหมาะกับการแบบว่าส่งไปรษณีย์แล้วก็ส่งออนไลน์อะไรเงี้ยนะฮะ คือราคามันต่ำเกินไป ก็เลยว่าอ่ะชะลอไปก่อน ดูแนวโน้มทิศทางของราคาของตลาดไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ค่อยวางแผนว่าจะทำยังไงต่อไปนะฮะ กับบอนสีแล้วก็ไม้ด่างต่างๆ แต่ก็ยังปลูก อ่า ปลูกเป็นงานอดิเรก ปลูกเป็นกิจกรรมยามว่าง เวลาที่เราเครียดฟุ้งซ่านก็ได้ต้นไม้เหล่านี้แหละช่วยปลอบประโลมให้เรามีกำลังใจแล้วก็มีพลังชีวิตมากขึ้นนะครับ จริงๆเรากับต้นไม้เนี่ยมีสิ่งที่เหมือนๆกันอยู่ ทำให้คนที่ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบธรรมชาติเนี่ยรักก็คือว่าเราค่อยๆเติบโตค่อยๆเรียนรู้ ต้นไม้ก็เหมือนกับเรานี่แหละนะฮะ ค่อยๆเติบโตเรียนรู้นะครับผม แล้วก็ไม่ไม่สมบูรณ์แบบ มีใบเบี้ยว มีไม่สมมาตร ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ต้นไม้ก็ยังมีค่าแล้วก็สวยในแบบฉบับของเขา เราก็เลยชอบต้นไม้แล้วก็ปลูกอยู่ พูดง่ายๆคือทำเป็นงานอดิเรก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มีความสุขอยู่กับสวน สวนผมเต็มเลยนะฮะ ตอนนี้แม้จะลด ตู้เลี้ยงบอนสีเหลือสองตู้ส่วนมากจะเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ลูกๆเนี่ยก็ออกมาเลี้ยงนอกตู้หมดแล้วแล้วก็ไม่ได้โพสต์ขายเลยนะแต่ตลาดยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับสวนใหญ่ๆสวนสวนใหญ่ๆเขายังขายได้เรื่อยๆแล้วเขาขายปริมาณมากๆเนี่ยเขายังขายได้อยู่แต่สวนผมเล็กๆสวนผมเล็กๆมี สองสาม ตู้แล้วก็เลี้ยงนอกตู้นิดๆหน่อยๆครับก็เลยชะลอก่อนก็เลยชะลอแล้วก็ออกไปเที่ยวบ้างนะครับ ออกไปพักผ่อนไปรีวิวไปอะไรต่างๆนานาก็ยังใช้ชีวิตแบบว่าอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วก็ว่างๆก็มาดูต้นบอนสีดูไม้ด่างนะครับมาเล่นกับบีบีอยู่ในสวน นะฮะอันนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วธาตุบางแก้วเดี๋ยวรอให้ดอกบานก็จะผสมนะฮะก็ยังอยู่ในสวนอ่าแล้วก็ อยู่กับสิ่งที่เรารักที่เราชอบอยู่เพียงแต่อาจจะไม่ได้ทำเงินเป็นกอบเป็นกำเหมือนปีที่แล้วเหมือนสองปีที่แล้วช่วงโควิดหนักๆแต่ก็ยังสามารถที่จะค้าขายแล้วก็ได้เงินอยู่นะฮะคือได้เงินก็ยังเลี้ยงชีพตัวเองได้อยู่กับไม้ใบแล้วก็ไม้ประดับเหล่านี้นะครับ โอเคนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับอยู่บ้านวันนี้อยู่กับบีบี้แล้วก็โซนี่วิ่งไปวิ่งมารอบสวนเลยกับช่วงเวลาเย็นๆที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพช่วงนี้ลมหนาวมาอีกแล้วครับสวัสดีครับ